裏切りも。
การทรยศก็เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวเป็นตุ่มอย่างนั้นเนี่ย หัวเป็นตุ่มแดงๆมีหนอนด้วยซากุโกะ เฮ้ยนี่มันดอกไม้สีแดงดอกไม้แห่งความตาย ฮินาโกะรีบไปเร็วเข้า เวรกรรมเราต้องรีบวิ่งว่ะเราต้องรีบวิ่งทำไมวิ่งได้แค่นี้วะ นี่เราวิ่งได้เร็วสุดแค่นี้เหรอวะ โอ้โห โอ้โหจะหนีทันหรือว่าวิ่งแค่นี้ หือ เวรกรรม วิ่งมันมีตัวอะไรมาเต็มเลยเป็นเงาดำเลยคุณดู รีบวิ่งหนีเร็วแล้วเราวิ่งได้เร็วสุดแค่นี้เอง เฮ้ยกระโดดข้ามประตูเลยครับ โอเครีบไปต่อฮะ เข้าไปทางนี้เหรอ โอ้โหไม่เข้าไม่ได้ว่ะ ต้องไปทางอื่นว่ะ ไม่ให้ไปทางนี้ครับ โอเคต้องคลานเข้าไปด่วนเลย เฮ้ยเวรกรรมเฮ้ย โอ้โห แต่เราเฮ้ยเวรกรรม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 เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโดนจับเฉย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 เอ้ยไม่ทางตันไอ้เวรทางตัน
ひな、しっかり。
ฮินาโกะเข้มแข็งไว้
お姉ちゃん。
พี่สาวเหรอ โอ้ ตอนแรกมันทางตันคุณดู โอ้โห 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 พยายามสุดๆอะ โอ้โห ให้ตายเถอะ